ชาชนนะครับที่ฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่พวกเรามีความยินดีนะครับในการที่จะแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบว่าหลังจากที่พรบกชนะครับที่ได้ผ่าน สภาในวาระที่หนึ่งได้รับการเห็นชอบโดยเอกฉันท์นะครับจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับพรบกชเนี่ยเป็นพรบที่เราจะทำเพื่อจัดทำโครงการสลากกชหรือมีชื่อเล่นว่าหวยเกษียณนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับที่จะมาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบว่าหลังจากที่ผ่านวาระหนึ่งแล้วได้มีการส่งเรื่องมาที่กรรมาธิการวิสามัญในการพิจารณาร่างพรบกชนะครับ เราได้มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นจำนวนสามสิบเอ็ดท่านนะครับในการพิจารณาให้ได้กลมกล่อมที่สุดให้ได้เป็นประโยชน์ต่อประเทศมากที่สุดเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุดจากตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้การพิจารณาของกรรมาธิการวิสามัญของพวกเราที่มายืนอยู่ณที่แห่งนี้พวกเราทำงานอย่างขมักเขม้นทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะทำให้ร่างพรบฉบับนี้เป็นประโยชน์และเข้ากับประเทศไทยเข้ากับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะครับเราได้มีการพิจารณามาตั้งแต่วันพฤหัสที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับจนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับรวมการพิจารณาหกครั้งนะครับได้มีการปรับปรุงในส่วนของสองมาตราหลักและหกมาตราย่อยนะครับเพื่อที่จะให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนนะครับหลักๆของนโยบายเรื่องของหวยเกษียณนั้นยังยึดหลักเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงในมิติของสาระสำคัญเดิมแต่ถูกปรับให้ดียิ่งขึ้นเข้ากับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะครับหลักที่ เป็นแก่นของตัวหวยเกษียณนะครับ พี่น้องประชาชนทุกคนสามารถที่มีอายุสิบห้าปีขึ้นไป มีสัญชาติไทย สามารถซื้อหวยเกษียณนี้ได้ นะครับหวยเกษียณเป็นหวยที่ สนับสนุนเรื่องของการออมให้กับพี่น้องประชาชนเราใช้แรงจูงใจมาผูกกับภาวะการขาดการออมทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเกิดแรงจูงใจในการออมขึ้นผ่านการลุ้นโชคนะครับหวยเกษียณหลังจากที่พี่น้องประชาชนซื้อนะครับในทุกๆงวดซื้อเสร็จได้ลุ้นนะครับลุ้นเสร็จถ้าไม่ถูกรางวัลหรือถูกรางวัลเงินที่ซื้อสลากทั้งหมดจะถูกเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ของทุกๆท่าน เป็นบัญชีส่วนตัวและได้คืนทั้งหมดตอนอายุหกสิบปีนะครับ ในส่วนของเงินรางวัลครับก็ยังเป็นคงเดิมนะครับรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งล้านบาทห้ารางวัลรางวัลที่สอง หนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่น รางวัลนะครับและจะมีรางวัลแจ็คพอตรางวัลพิเศษที่จะเป็นการรางวัลทบยอดจากงวดก่อนหน้าที่ ถ้าสมมุติมีการออกรางวัลไม่หมดจะถูกทบมาเป็นงวดต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเป็นรางวัลใหญ่เพียงหนึ่งรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นรางวัลต่างๆก็จะมีการออกทุกวันศุกร์ ตอนห้าโมงเย็นนะครับก็เปลี่ยนวันศุกร์เป็นความสุขของพี่น้องเป็นความสุขของการออมของประเทศส่วนของ จำนวนคนที่ที่จะซื้อสลากนะครับจำนวนสลากที่จะซื้อนะครับถูก จำกัดไว้ที่ สามพัน บาทต่อเดือนนะครับเราไม่ต้องการให้คนที่มีรายได้สูงเนี่ยมากว้านซื้อนะครับเราต้องการให้สลากกชหรือหวยเกษียณนี้เป็นไปเพื่อพี่น้องประชาชนให้ในวงกว้างที่สุดให้พี่น้องประชาชนที่มีรายได้น้อยเข้าถึงระบบการออมนี้นะครับ ส่วนที่กรรมาธิการมีการแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อทำให้ มี ความสมดุลมากยิ่งขึ้นเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนั่นคือส่วนของการ เปิดความยืดหยุ่น ให้สามารถมีการถอนออกมาได้ก่อน หกสิบ ปีในมิติต่างๆซึ่งจะถูกกำหนดในกฎกระทรวง ในกฎหมายระดับรองนะครับก็มีคอมเมนต์พอสมควรว่าเรา อาจจะมีการเปิดให้ออกมาก่อน หกสิบ ปี หรือใช้เกณฑ์อายุใช้เกณฑ์เงินฝากว่าเกินจากเกณฑ์นี้สามารถถอนเงินออกมาได้ก็เป็นความเป็นไปได้ที่ท่านกรรมาธิการได้มีความเห็นนะครับร่วมกันเป็นมติของกรรมาธิการว่าควรจะสร้างความยืดหยุ่นตรงนี้ แทนที่จะเขียนไว้ในกฎพรบเลยให้มาใส่ไว้ในกฎหมายระดับรองเพื่อความยืดหยุ่นเพื่อความเข้ากับสถานการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับกรรมาธิการยังได้เห็นความสำคัญของบุคคลที่ เข้าสู่การออมทรัพย์แต่กลายเป็นคนทุพพลภาพจากอุบัติเหตุต่างๆจากเหตุต่างๆนะครับ เรามีความเห็นว่าเราควรจะเปิดช่องตรงนี้ให้กับผู้ที่มีบุคคลทุพพลภาพเนี่ยสามารถถอนออกมาได้ก่อนนะครับเพราะท่านเหล่านั้นมีความจำเป็นในการที่จะใช้ เพื่อการดำรงชีพต่างๆนะครับมีการเปิดช่องให้สามารถถอนได้ถึงสามครั้งนะครับใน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 ตัวโครงการนี้นะครับ ในส่วนของเรื่องของเงินรางวัลนะครับก็ได้มีการเปิดความยืดหยุ่น ให้สามารถมีการกำหนดเงินรางวัลจำนวนเงินรางวัลวิธีการออกสลากอะไรต่างๆเนี่ยแทนที่จะไปกำหนดไว้ในตัวพรบนะครับตามร่างเดิมเนี่ยเรากำหนด เปลี่ยนมาเป็นกำหนดไว้ในกฎหมายระดับรองเพื่อความยืดหยุ่นนะครับว่า มีความน่าดึงดูดของโครงการประสิทธิภาพของโครงการและการเข้ากับภาวะเศรษฐกิจเข้ากับภาวะทางการคลังเข้ากับภาวะของสังคมประชากรต่างๆนะครับก็จะสามารถมีการปรับได้ ง่ายยิ่งขึ้นและมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นนะครับก็ประเด็นหลักๆที่มีการแก้ไขก็จะประมาณนี้นะครับก็ในที่สุดแล้ววันนี้เราได้ร่างรายงานฉบับนี้นะครับซึ่งเป็นร่างรายงานที่ทางกรรมาธิการมีความเห็นเป็นเอกฉันท์นะครับเราไม่มีกรรมาธิการท่านใดเลยที่มีการสงวนความเห็นนะครับเราทำงานร่วมกันนะครับทั้งที่จริงๆเรามาจากหลายพรรคหลายภาคส่วนแต่เราคือตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับเราคือตัวแทนที่จะสะท้อนความเห็นของพี่น้องประชาชนทำให้เราได้ร่างที่ดีที่สุด กลั่นกรองได้ดีที่สุดทั้งฝั่งบริหารทั้งกฤษฎีกาและทางตัวแทนของพี่น้องประชาชนเป็นร่างที่ดีที่สุดซึ่งบัดนี้เรียบร้อยแล้วและเรากำลังจะส่งเข้าสู่สภานะครับในการพิจารณาของวาระที่สองและที่สามต่อไปในต้นเดือนกรกฎาคมนะครับเปิดสมัยทันทีเราเอาเข้าทันทีนะครับเพราะเรารู้ว่านี่คือความจำเป็นของประเทศนี่คือความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับเราในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชน เราต้องสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับประเทศนี้ต้องสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ